สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับจอ Nova90 นะคะ เป็นจอ Android หมุนไฟฟ้านะคะ อันนี้ที่เราเล่นอยู่นะคะ เป็นหน้าของ Apple CarPlay แบบไร้สายค่ะ นี้นะคะ ก็สามารถเล่นแบบทั้งจอแนวนอนแล้วก็แนวตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้เราจะปรับไปที่จอแนวตั้งนะคะนี่การแสดงภาพนะคะ คันนี้มีติดกล้องรอบคัน 360 ด้วยนะคะ หลังจากที่ปรับจากแนวนอนไปเป็นแนวตั้งแล้วนะคะ ระบบภาพเนี่ยจะทำการสแกนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นภาพตัวรถรอบๆนะคะ สิ่งกีดขวางรอบๆเนี่ยเพื่อความปลอดภัยได้เลยนะคะ นี่ก็จะมีการแสดงภาพนะคะที่มุมมองต่างๆ แล้วก็หลังจากที่ตัวกล้องนะคะ มีการสแกนให้เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะมีการหน่วงเวลาของภาพให้สักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนที่จะกลับเข้าสู่หน้าระบบ Apple CarPlay อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของ Apple CarPlay นะคะ ถ้าในส่วนของตัวแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเราใช้การสไลด์แบบนี้ได้เลยนะคะ ตัวแอปก็ในโหมดที่เรากำลังแสดงผลอยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัว Google Map นะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น Spotify นะคะ หรือว่ารายการต่างๆ ตรงนี้เนี่ยเราก็เข้ามาเลือกเพลงแบบเต็มจอ หรือว่าจะเล่นแผนที่แบบเต็มจอแบบนี้ก็ได้นะคะ สัดส่วนของภาพตรงนี้เนี่ยก็คือจะขึ้นอยู่กับตัว Apple นะคะ ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ของ iOS นะคะนี่ถ้าเราต้องการออกนะคะ ก็จะออกมาที่หน้าของ Android แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการแสดงผลภาพแบบแนวตั้งนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตัวจอ Nova90 Android แบบหมุนไฟฟ้านะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ 13 นิ้วค่ะ ติดตั้งสวยงามนะคะ ตรงรุ่นแบบนี้ได้เลย คันนี้ในตัวอย่างเป็นรถ Alphard AV30 ค่ะ ถ้าใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเรามาที่ร้าน Variety Car ได้เลยนะคะ